เช้าหม่น ฝนเพิ่งหยุดตก เด็กชายยืนมองต้นไม้หน้าบ้าน ใบไม้ร่วงเต็มพื้น เขาหงุดหงิด เพราะต้องกวาดให้เรียบร้อย
ใบไม้ตกทุกวันเลย ตกลงมาไม่หยุด
เขาเตะใบไม้กองหนึ่งด้วยอารมณ์เซ็งๆ เขาหยิบใบไม้หนึ่งใบขึ้นมาเพื่อจะโยนทิ้ง แต่กลับเห็นว่า บนใบนั้นมีข้อความเขียนด้วยลายมือว่า
ขอบคุณที่ยังอยู่
เขางง แล้วหันไปมองรอบๆ ไม่มีใครเลย เขาเงียบลง ก้มมองใบไม้อีกครั้ง ก่อนจะเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ วันต่อมา เด็กชายไม่บ่นเวลาใบไม้ร่วงอีก เขากวาดมันเงียบๆ แล้วมองหาใบไม้แปลกๆ ทุกวัน วันหนึ่ง เขาเจออีกใบที่เขียนว่า
แค่เจ้ามอง ธรรมชาติก็รู้สึกได้รับการขอบคุณ
เขายิ้มขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน หันไปมองต้นไม้ แล้วพูดเบาๆ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
สิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้าม อาจเป็นสิ่งที่ปลุกหัวใจเรากลับมาเห็นค่าความสงบอีกครั้ง